อาปาป้าสระอาปาป้ามีกบตัวใหญ่ในกระเป๋าคุณป้า
บองอารมณ์ดีอะไรคะวันนี้
จะมาช่วยสอนปหนึ่งค่ะจะได้กินช็อกโกแลตอีก
จริงเหรอใครจะให้บองช็อกโกแลตจากไหนคะ
ก็ในตู้เย็นคุณครูไงคะ
น่าสิคุณครูว่าช็อกโกแลตคุณครูหายไปไหนหมดเนี่ย
มีเวลาหนูจะฟังครูได้บองพร้อมจะเรียนแล้วค่ะ
อ้าวพร้อมแล้วก็ฟัง
เอา
อ่าอยู่ตรงนี้ อ้าววันนี้คุณครูจะสอนเรื่องสระอา
วันนี้คุณครูจะสอนเรื่องสระอา
บองรู้จักสระอาไหมคะ
สระอาต้องวางอยู่ด้านหลังพยัญชนะ
โอ้โหเก่งจริงๆเลยบองเนี่ยทีนี้เงียบนะคะฟังคุณครูคุณครูจะสอนน้องปหนึ่ง
เรียนเรียน คุณครูจะสอนน้องปหนึ่ง
ห้ามพูด โอ้โห ห้ามพูดนะ
พูดนะ
อ้าวแล้วคุณครูบอกว่าห้ามพูด
คุณครูบอกว่าห้ามพูด
เอายังพูดอีก ห้ามพูดนะคะ
นะคะ
อ้าวแล้วคุณครูจะสอนยังไงล่ะบองพูดอยู่
คุณจะสอนยังไงล่ะบองพูดอยู่
โอ้ นั่นสิคุณครูสอนไม่ได้บองต้องไปเก็บก่อนแล้วล่ะ
ไม่ได้บองต้องไปเก็บ
เออต้องเอาบองไปเก็บก่อนแล้วแหละ
ต้องเอาไปเก็บก่อนแล้วล่ะ
เอาไปก่อนไปก่อนคุณครูสอนปหนึ่งก่อนนะคะบองพูดมากจริงๆเลย
สอนปหนึ่งก่อนนะคะบองพูดมากจริงๆนะคะบ๊ายบายจุ๊บ
อ่าไปก่อนนะคะบ๊ายบายจุ๊บ เอาไปไปไปเฮ้ยอืมมั่วกับบองทุกวันเลยวันนี้เราจะเรียนสระอาสระอาเป็นสระที่ง่ายที่สุดแล้วสระนี้คือสระอาสระอาต้องวางอยู่ด้านหลังพยัญชนะนะคะถ้าสระอาไม่มีตัวสะกดอย่างเช่นคำว่ากออากาแบบนี้มีตัวสะกดไหมคะแบบนี้ไม่มีตัวสะกดคุณครูบอกแล้วเมื่อวานว่าถ้าไม่มีตัวสะกดเรียกว่าแม่แม่อะไรเอ่ยแม่กอกา คำนี้ล่ะ ยออายาก็เป็นแม่กอกาเพราะไม่มีตัวสะกดคำนี้อ่านว่าหออาหาก็เป็นแม่กอกาเพราะไม่มีตัวสะกดแต่วันนี้คุณครูจะมาสอนสระอาแล้วมีตัวสะกดสระอาแปลงร่างเหมือนสระอะหรือเปล่ามาเราเริ่มต้นที่แม่กก แม่กกวันนี้ใช้เป็นกอไก่สะกดด้วยกอไก่เอามาคำที่หนึ่งกออากานะคะใส่ตัวสะกดมาแม่กกใส่กอไก่ตามหลังมาเป็นตัวสะกดสะกดว่ากออากอกากกออากอกากสระอาแปลงร่างไหมคะไม่แปลงร่างสระอาคงรูปเหมือนเดิมอยู่ที่เดิมเลยไม่ต้องไปไหนอยู่ที่เดิมกออากอกาก นะคะได้นะกออากอกากสระอาง่ายที่สุดแล้วคำที่สองสะกดพร้อมกัน สออากอ สาก สออากอสากต่อไปคำที่สามคำที่สามสะกดพร้อมกันลออากอลาก ง่ายไหมคะง่ายนิดเดียวใช่ไหมคะง่ายนิดเดียวลากแม่กกไปแล้วต่อไปเอาแม่กด แม่กดสะกดด้วยดอเด็ก แม่กดสะกดด้วยดอเด็กกออุดอกดแม่กดสะกดด้วยดอเด็กมาคำที่หนึ่งเลยคำที่หนึ่งสะกดพร้อมกันค่ะ ปออาดอปาดปออาดอปาด ไปนะคะปออาดอปาดคำต่อไป ขออาดอขาดขออาดอขาดคำต่อไป ฟออาดอฟาดฟออาดอฟาดอันนี้สะกดด้วยดอเด็กเรียกว่าแม่กดนะคะเอาต่อไปแม่กบแม่กบสะกดด้วยบอใบไม้มาคำที่หนึ่งสะกดด้วยบอใบไม้เรียกว่าแม่กบสะกดพร้อมกันค่ะดออาบอดาบดออาบอดาบ คำต่อไปหอ อาบอหาบหออาบอหาบคำต่อไป ทออาบอทาบทออาบอทาบสะกดด้วยบอใบไม้เรียกว่าแม่กบไปต่อไป แม่ กงแม่กงสะกดด้วยงองูมามาดูคำที่สะกดด้วยแม่กงและใช้สระอาแม่กงอ้าวมาสะกดพร้อมกัน จออางอจางจออางอจางจางต่อไป ถออางอถางถางคำต่อไปวออางอวางวางนี่คือแม่กงกงต่อไปมาที่แม่กลมแม่กลมคือมอม้าสะกดด้วยมอม้าเรียกว่าแม่กลมเอาขึ้นมาเลยค่ะคำที่หนึ่งแม่กลมสะกดพร้อมกัน ตออามอตามตออามอตามต่อไปสออามอสามสออามอสามคำต่อไปยออามอยาม ยออามอยามนักเรียนจำไว้ว่าถ้าสะกดด้วยมอม้าสุดท้ายต้องปิดปาก ตออามอตามปิดปากสออามอสาม นะคะต้องปิดปากนะยออามอยามสะกดด้วยมอม้าต้องปิดปากตอนจบยออามอยามทออามอถามตออามอตามจออามอจามต้องปิดปากอ่าไปแม่กลมไปแล้วต่อไปแม่กลแม่กลสะกดด้วยนอหนูแม่กลสะกดด้วยนอหนูเอามาเลยค่ะแม่กลมาอ่านพร้อมกันบออานอบานบานบานคำต่อไปฝออานอฝานฝานฝานคำต่อไปงออานองานงานอันนี้สะกดด้วยนอหนูเรียกว่าแม่กลแม่กลผ่านไปต่อไปแม่เกยสะกดด้วยยอยักษ์เรียกว่าแม่เกยยอยักษ์เรียกว่าแม่เกยอ่ะมาคำที่หนึ่งสะกดพร้อมกันกออายอกายกออายอกายคำต่อไปขออายอขายขออายอขายและ พออายอพายพายสะกดด้วยยอยักษ์เรียกว่าแม่เกยพายเอาไปและสะกดด้วยวอแหวนเรียกว่าแม่เกววอแหวนเรียกว่าแม่เกวแม่เกวนะคะสะกดด้วยวอแหวนเอามาคำที่หนึ่งสะกดพร้อมกันค่ะดออาวอดาวดออาวอดาวดออาวอดาวดาวดาวหออาวอหาวหออาวอหาวหาวและคำที่สาม ชอ อาวอชาว ชาว ชาวได้นะคะสระอาเมื่อมีตัวสะกดสระอาก็อยู่ที่เดิมไม่ต้องแปลงร่างไม่ต้องหนีไปไหนอยู่ที่เดิมสวยๆนะคะสระอาง่ายมากอ่ะทีนี้เราไปดูคำศัพท์กันนะคะมาคำที่หนึ่งสะกดพร้อมกันค่ะขออาหา งออานองานหางานหางานหางานได้นะคะอ่านได้ไหมอ่านได้นะหางานคำที่สอง จออานอจานชออามอชามจานชามคุณครูบอกแล้วถ้าสะกดด้วยมอม้าต้องปิดปากชามจานชามจานชามไปได้ต่อไปคำที่สามสะกดพร้อมกันค่ะ ถออามอถามถออามอถามหออาหาถามหาถามหา ถามหาไปได้ต่อไป กออากา ฝออากอฝากกาฝากกาฝากกาฝากได้นะคะคำต่อไป ปออากอปากดออีดีปากดีปากดีปากดีคำต่อไป มออีมีมออีมีดออาวอดาวมีดาวมีดาวมีดาว คำต่อไป ฟออาดอฟาดหออางอหางฟาดหางฟาดหางฟาดหางอ้าวคำต่อไป ออาบออาบนอำนำไม้โทน้ำอาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำอ้าวไปได้อ้าวคำต่อไป สะกดว่าขออายอขายขออาวอขาวไม้โทข้าวขายข้าวขายข้าวขายข้าวนะคะคำต่อไป ชออาวอชาวบออานอบานไม้โทบ้านชาวบ้านชาวบ้านชาวบ้านทบทวนกันอีกสักรอบดีกว่าคำที่อ่านเมื่อกี้ขึ้นมาเลยคำที่หนึ่ง หางานหางาน จานชามจานชาม ถามหาถามหา กาฝากกาฝาก ปากดีปากดี มีดาวมีดาว ต่อไป ฟาดหางฟาดหาง อาบน้ำอาบน้ำ ขายข้าว ขายข้าว และสุดท้าย ชาวบ้าน ชาวบ้าน ได้นะคะ ไป
อ่านเสร็จปุ๊บแล้วหนูก็ลืมไปปั๊บเขียนไปปุ๊บแล้วหนูก็ได้ศูนย์ปั๊บ
บองเขียนได้ศูนย์เหรอ ไหนเอามาให้คุณครูตรวจที่ของบองไม่เคยส่งเลย
ก่อนเดี๋ยวบองสอนปหนึ่งก่อนเดี๋ยวบองค่อยเอามาส่งนะคะ
เปลี่ยนเรื่องทันทีเอามามามาสอนน้องปหนึ่งก่อนมาทบทวนคำศัพท์กันเดี๋ยวคุณครูจะฟังว่าบองอ่านถูกไหมนะคะ คุณครูจะอ่านยาวๆเลยนะ ดูซิว่าบองอ่านได้ไหมอ่ะบองฟังดีๆหางานจานชามถามหากาฝากปากดีมีดาวฟาดหางอาบน้ำขายข้าวชาวบ้าน
หางานจานชามถามหากาฝากปากดีมีดาวฟาดหางอาบน้ำขายข้าวชาวบ้าน
พอยาวๆแล้วบองจำดี
ยาวๆและบองจำดี
พอสั้นๆแล้วพูดไม่ได้
ไม่ได้
เออไม่ได้
ได้
ได้ เออเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณครูให้ขึ้นปหกเลยนะ
คุณครูให้ขึ้นปหกเลยนะ
เอออ่านเป็นหรือเปล่าของปหกอ่ะ
บองอยากขึ้นปหกเพราะว่าบองเก่งแล้ว
ขึ้นปหกอ่านไหนเราอ่านคำนี้สิคำนี้อ่านว่ายังไง
บองอ่านไม่ออก
อ่านไหนว่าจะขึ้นปหกอ่านไม่ได้ก็ต้องอยู่ปหนึ่งเหมือนเดิม
ครูขาคุณครูอย่าให้บองขึ้นปหกนะคะ
อ้าวทำไมล่ะเมื่อกี้เห็นบอกว่าอยากขึ้นปหก
พี่ปหกตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยบองตัวเล็กนิดเดียว
อ้าวก็กลัวทำไมล่ะบองตัวเล็กแต่ว่าแรงเยอะไม่ใช่หรอ
บองกลัวพี่ปหกกินบอง
ไม่ต้องกลัวหรอกพี่ปหกเขาไม่กินเราบองไม่ได้น่ากินขนาดนั้นเออไม่ต้องกลัวแล้ววันนี้จะไปไหนต่อ
อยากวาดรูประบายสีค่ะ
เอาได้เดี๋ยวไปเอากระดาษเดี๋ยวไปเอาสีด้วยสีคุณครูเยอะแยะเลย
ไปเอากระดาษเดี๋ยวไปเอา
เอาคุณครูยกให้ทั้งกระปุกเลยเอาเอาไปวาดรูประบายสีเอาไปยกไปเลย
คุณครูช่วยด้วยช่วยด้วยมันหนักแล้วบองทำไม่ได้แล้ว
เอาไปไปไปเดี๋ยวคุณครูพา